สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่งบการเงินของคุณนะครับ มี ลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการนะครับ ลูกหนี้นะครับ ก็คือบริษัทเนี่ยให้กรรมการกู้นะครับ มันก็จะเกิดจากการที่บางทีเนี่ยกรรมการ อยากดึงเงินบริษัทออกใช่ไหมครับแล้วก็ไม่รู้จะดึงเงินยังไงนะครับ ก็โอนออกมาเลย เราก็ไม่ได้แจ้งสำนักงานบัญชีหรือว่าผู้ทำบัญชีให้รู้ว่ายอดเงินนั้นน่ะคืออะไรนะครับ บางทีกรรมการอาจจะเอาไปใช้จ่ายซื้อสินทรัพย์ซื้อข้าวของเข้าบริษัทก็ได้ แต่มันไม่มีเอกสารมา support นะครับ บัญชีก็ไม่รู้ว่าจะตามยังไง บัญชีก็ลงเป็นลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการนะครับ ในงบการเงินหลาย ๆ บริษัทที่มีบัญชีเนี่ยเยอะๆ มันก็จะทำให้งบการเงินเนี่ยเพี้ยนๆได้นะครับ เพราะคนก็จะมองว่าเอ๊ะนี่เกิดจากการที่กรรมการดึงเงินออกเยอะหรือเปล่านะครับ ดีไม่ดีเนี่ยข้อเสียของมันเนี่ยก็อาจจะลามปามไปถึงว่าสรรพากรอาจจะมองว่าเอ้ยการที่กรรมการเนี่ยดึงเงินออกจากบริษัทผ่านลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการเนี่ยมันคือกรรมการเนี่ยเลี่ยงที่จะรับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินเดือนหรืออะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับพอเลี่ยงที่จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินเดือนเนี่ยก็อาจจะสรรพากรก็อาจจะมองว่ากรรมการเนี่ยจงใจหลบเลี่ยงภาษีบุคคลธรรมดาของตัวไอ้กรรมการเองหรือเปล่านะครับก็อาจจะประเมินภาษีบุคคลธรรมดาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้างบการเงินของท่านมีลูกหนี้กรรมการเยอะจะทำยังไงนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการสั้นๆนะครับตัวอย่างง่ายๆ ในสไลด์อันนี้นะครับพอดีสไลด์อันนี้เป็นสไลด์ที่ อยู่ในคอร์สสอนบัญชีภาษีนะครับก็เอามาแบ่งปันกันว่าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะครับในช่วง ต้นปีเนาะก็จะต้องเริ่มปิดงบการเงินกันละใครที่งบการเงินปีที่แล้วมีลูกหนี้กรรมการเยอะก็จะ มาดูคลิปนี้นะครับ โอเคลูกหนี้กรรมการเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดจากก้อนใหญ่ๆเนี่ยตอนที่คุณไปจดบริษัทแล้วคุณไม่มีเงินจริงๆนะครับพอไม่มีเงินจริงๆเนี่ยในทางบัญชีมันก็เหมือนกับว่าข้างหนึ่งบันทึกทุนของบริษัทใช่ไหมครับสมมติว่าคุณจดบริษัทล้านหนึ่งแต่คุณไม่มีเงินล้านอ่ะอีกข้างหนึ่งมันก็จะกลายเป็นลูกหนี้ ติดเงินบริษัทไว้1ล้านบาทเห็นไหมครับลูกหนี้นี่แหละก็คือตัวกรรมการถูกปะนะครับเพราะนั้นจดทะเบียน1ล้านไม่มีเงินก็แทนที่จะบันทึกเป็นเงินสด1ล้านไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรก็ติดเป็นลูกหนี้ไว้ก่อนเพราะขั้นตอนการจดบริษัทเนี่ยมันยังไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์เงินใช่ไหมครับถ้าคุณจดไม่เกิน5ล้านบาทนะครับ หรือ การซื้อของให้บริษัทแต่ไม่มีบิลมาบันทึกบัญชีในกรณีนี้ก็ถือว่าเป็น สาเหตุของลูกหนี้กรรมการนี่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วเนาะ กรณีที่3นะครับเจ้าของอยากนำเงินออกนะครับแต่ไม่อยากจ่ายภาษีเงินปันผลนี่แหละปัญหาใหญ่ของ SME ไทยนะครับดึงเงินออกแล้วก็ไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลย ถือว่าเป็นเงินกู้ยืมกรรมการนะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุของลูกหนี้กรรมการได้นะครับ3ก็คือปัญหาคลาสสิกนะครับเงินออกไปโชว์ใน statement แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับบัญชีก็บันทึกว่ากรรมการออกไปเอาออกไปเองแล้วกันนะครับอันนั้นคือสาเหตุ แล้วผลในทางภาษีเรามีอะไรบ้างสรรพากรนะครับจะบังคับให้บริษัทเนี่ยเสมือนหนึ่งว่าบริษัทปล่อยกู้กรรมการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบริษัทปล่อยกู้บริษัทต้องได้อะไรครับ ดอกเบี้ยรับถูกไหมครับสรรพากรก็จะบังคับให้บริษัทคิดดอกเบี้ยบนเงินกู้ยืมแก่กรรมการนะครับซึ่งทำให้บริษัทมีรายรับจากดอกเบี้ยและต้องเอารายรับนี้ไปคำนวณภาษีสิ้นปีด้วยนะครับและ ถ้าสรรพากรดุหน่อย <laughs> เขาอาจจะขอความร่วมมือให้บริษัทเนี่ยต้องจ่ายเงินปันผลนะครับแทนที่จะ ฟีดเงินออกไปเป็นลูกหนี้กรรมการนะครับสรรพากรก็อาจจะให้ฟีดเงินออกไปในรูปแบบของเงินปันผลเงินปันผลข้อเสีย ที่สรรพากรได้รับคือคุณจะต้องนำส่งภาษีหาที่จ่าย 10% ของเงินปันผลนะครับนี่สรรพากรก็จะมักขอความร่วมมือกันเนาะในฐานะที่ เคยเห็นหลายๆเคสมานะครับที่สรรพากรมาดูงบการเงินของเราแล้วเขาก็เห็นก้อนนี้อยู่เยอะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณช่วยปันผลหน่อยได้ไหมนะครับเพราะว่าสรรพากรก็ได้ 10% นะเราก็ อาจจะต้องต่อรองหรืออะไรก็ช่างแหละก็ว่ากันไปนั้นเป็นมิติของสรรพากรนะครับแล้วถ้าคุณมีลูกหนี้กรรมการล่ะสรรพากรจะบังคับให้เราคิดดอกเบี้ยต้องคิดดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับปกติเนี่ยไอ้เวลาการคิดดอกเบี้ยเนี่ยต้องไปดูว่าบริษัทมีเงินกู้ยืมจากข้างนอกหรือเปล่าเช่นธนาคารสมมติว่าถ้าบริษัทในเคสแรกมีเงินกู้ยืมจากธนาคารนะครับ สรรพากรก็จะบังคับให้คุณในคิดดอกเบี้ยกรรมการเท่ากับอัตราดอกเบี้ยที่คุณกู้ยืมมาเช่นเดี๋ยวนี้กู้เท่าไหร่อ่ะ 6-7% สมมุติคุณก็ต้องคิด 6-7% กับลูกหนี้กรรมการเช่นกันแต่ถ้ากรณีที่2ไม่มีเงินกู้ยืมจากธนาคารนะครับจะต้องคิดดอกเบี้ยเท่ากับดอกเบี้ยเงินฝากประจำนะครับเดี๋ยวนี้ก็ 1% 2% อะไรก็โอเคนะครับผมก็บันทึกเข้าไปเป็นรายได้ของกิจการนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ ตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าถ้าคุณคิดดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เงินกู้ยืมกรรมการนะครับก็สามารถบันทึกได้ในงบการเงินหรือไม่บันทึกในงบการเงินก็ได้แล้วก็ไปกรอกอนุภงด50นะครับค่อยว่ากันไปเรามาดูการวิธีการแก้ไขเลยแล้วกัน 1. ลดทุนจดทะเบียนการลดทุนจดทะเบียนนี่นะครับสามารถทำให้ลูกหนี้กรรมการสามารถลดลงได้เยอะเลยนะครับเช่นวันนี้คุณอาจจะมีทุนจดทะเบียนตั้งแต่วันแรกเลย5ล้านบาทที่ผมบอกว่าคุณไม่มีเงินจริงแต่คุณอยากจดทุนเยอะๆมันก็เป็นสาเหตุแรกที่ทำให้ลูกหนี้กรรมการบวมเพราะนั้นจะไปลด สาเหตุแรกคุณก็ลดทุนจดทะเบียนตั้งแต่ขั้นแรกเลยสิครับเช่นคุณจดทะเบียนทุนจดทะเบียนไป5ล้านมีลูกหนี้กรรมการขึ้นมา5ล้าน แต่มันไม่ได้จำเป็นนี่ว่าคุณจะต้องทุนจดทะเบียน5ล้านเพราะคุณอาจจะไม่ได้ไปเป็นพวกแบบอะไรอะประมูลงานรัฐใช่ไหมฮะที่เขาต้องกำหนดทุนจดทะเบียนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณอาจจะลดทุนจดทะเบียนลงมาลูกหนี้กรรมการก็จะลดลงมาฮวบเลยเช่นกันนะครับ2. บันทึกรายจ่ายให้ครบนะครับ การบันทึกรายจ่ายให้ครบจะทำให้ลูกหนี้กรรมการลดลงได้ตลอดระยะเวลาบัญชีในปีนั้นนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณมีรายจ่ายเข้ามาไม่ว่าจะ ออกจาก statement บริษัทหรือไม่แต่ต้องเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการเนี่ยคุณเก็บบิลมาก่อน เอามาให้สำนักงานบัญชีเอามาให้ผู้ทำบัญชีก่อนนะครับเพื่อให้ระหว่างทางเนี่ยมีการบันทึกรายจ่ายให้ครบถ้วนนะครับจะได้ไม่ต้องไปบันทึกเป็นลูกหนี้กรรมการนะครับ แล้วก็วิธีที่3ที่สามารถลด ลูกหนี้กรรมการได้ก็คือต่อไปเนี้ยเวลาที่คุณจะจ่ายเงินออกไปไม่ว่าจะซื้อทรัพย์สินจ่ายค่าเช่าจ่ายเงินเดือนอะไรก็ตาม จ่ายผ่านวิธีพวกนี้ให้มันถูกต้อง อย่าไปดึงออกเงินออกเฉยๆแล้วคุณก็รู้อย่างเดียวว่าเงินจากบริษัทเข้ามาในบัญชีกรรมการเข้ามาในบัญชีส่วนตัวฉันแล้วนะจบไม่บอกผู้ทำบัญชีไม่บอกสำนักงานบัญชีเลย นะครับไอ้พวกนี้มันเป็นสาเหตุของการที่ลูกหนี้กรรมการบวมแต่ถ้าคุณบอกว่าไอ้เงินที่ออกเนี่ยจะเอาไปซื้อรถยนต์ ไอ้เงินที่ออกเนี่ยจะเอาไปจ่ายเงินเดือนไอ้เงินที่ออกเนี่ยจะเอามาใช้จ่ายชีวิตประจำวันสำนักงานบัญชีก็จะหาวิธีทางที่จะทำให้มันเป็นรายจ่ายบริษัทหรืออาจจะจ่ายเป็นเงินปันผลอาจจะจ่ายเป็น บันทึกเป็นสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเหมาะสมกว่าการนำเงินออกเฉยๆแล้วบันทึกเป็นลูกหนี้กรรมการอันนี้คือวิธีการแก้ที่ต้นเหตุที่เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะนั้น หลังจากนี้ถ้าคุณมีการนำเงินออกจากบริษัท คุณก็ต้องแจ้งสำนักงานบัญชีหรือว่าผู้สอบบัญชีของกิจการคุณด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้หาวิธีการที่เหมาะสมอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการ แก้ปัญหาลูกหนี้กรรมการแล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแก่งบการเงินของใครที่มีลูกหนี้กรรมการเยอะๆนะครับและอยากให้มันสวยก็สามารถทำได้โดยตัวอย่างพวกนี้แล้วกันนะครับมันก็ที่จริงมันก็มีวิธีอื่นอีกแหละเนาะแต่อันนี้เอามาเป็นพวกปัญหาคลาสสิกที่เรามักเจอกันบ่อยๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็อยากให้พูดเรื่องอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับบางทีผมนึกเรื่องไม่ออกเหมือนกันก็มีนะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ